สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณนะคะ สำหรับภาพรวมชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณนั้นนะคะ ชาวเมษทั้งหลาย ในตอนนี้นะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม จึงส่งผลให้นะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ จากนี้ไปเนาะ ชีวิตความคิดจิตใจของชาวเมษก็จะไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ และก็การหารายได้เป็นหลักนะคะหลายคนก็อาจจะมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สิน จะมีความคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน อยากจะหารายได้ใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ อยากให้เงินในกระเป๋าในบัญชีมีมากขึ้นไปเรื่อยๆ และก็เพราะคุณนั้นนะคะ ชาวเมษจะมีดาวพฤหัสบดีนะคะ มีดาวมฤตยูนะคะ โคจรร่วมกันอยู่ในราศีพฤษภ และยิ่งมีดาวอังคารเข้ามาสมทบนั้น ก็แปลว่านะคะ ชาวเมษเองค่ะ คุณก็มีเกณฑ์นะ มีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากช่องทางออนไลน์ จากช่องทางโซเชียลต่างๆเข้ามานะคะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่นับว่าจะโดดเด่นเสริมวาสนาของคุณนะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์เนาะ ซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน สำหรับดาวศุกร์นั้นนะคะ ตอนนี้โคจรสถิตอยู่ในราศีกรกฎ และก็จะมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็ย่อมจะนำพาลาภผล ทรัพย์สมบัติมาสู่เจ้าชะตา เรียกว่าคุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จในเรื่องของการแสวงหาทรัพย์สินเพิ่มพูนรายได้ ดาวศุกร์จะส่งผลให้นะคะ จะมีผู้นิยมชมชอบ ให้การสนับสนุนส่งเสริม และก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นจะมีความราบรื่นสะดวกสบาย อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ และก็ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้เนาะดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎอีกเช่นกัน ดาวอาทิตย์จะโคจรได้มาตรฐานที่ยิ่งใหญ่นะคะ โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพพันธุที่หมายถึงสินทรัพย์หลักทรัพย์ เอาล่ะก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์นะคะ จะได้ทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนหน้านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวอังคารดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณ จะโคจรอ่อนกำลังนะคะ ถือว่าไม่ค่อยมีกำลังสักเท่าไหร่ อยู่ในราศีพฤษภ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้นะคะ บางครั้งบางทีเนาะชาวเมษ คุณจะเบื่อหน่าย จะขี้เกียจ หรือก็อาจจะขยันอยู่เป็นพักๆนะคะ ทำบ้างหยุดบ้าง ตรงนี้แม่หมอแนะนำนะคะ ว่าบางทีเนาะ เราก็อย่าได้เอาความขัดข้องใจ ความเหนื่อยหน่ายที่มีนะคะ มาเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จของคุณ และก็อย่าได้ใส่ใจกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของผู้คนรอบตัว ขยันดีกว่าขี้เกียจค่ะ พยายามมุ่งมั่นในสิ่งที่เราวางเป้าหมายเอาไว้ ทำปัจจุบันให้เต็มที่ แล้วสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ จะมีเข้ามานะคะ จนทำให้คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ดวงการงาน ดาวพระเกตุก็ยังโคจรอยู่ในเรือนการงานของชาวเมษนะคะ จึงอาจจะส่งผลให้เนาะหลายๆคนคุณอาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลใจ จะมีความเครียดนะคะ เกี่ยวกับปัญหาภาระที่จะมีเข้ามากระทบตัวของคุณนั้นเป็นพักๆนะคะ หลายท่านก็จะต้องวุ่นวายนะคะ อาจจะต้องไปเคลียร์ไปแก้ไขปัญหาคนอื่น จะต้องไปแบ่งเบาภาระการงานของคนอื่นอยู่เป็นประจำ และในตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงาน ก็กำลังโคจรถอยหลังแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะว่าการงานของชาวเมษในช่วงนี้ บางครั้งบางทีมันจะมีความล่าช้าที่มากกว่าปกติ คุณอาจจะต้องรอคอยผลตอบรับจากลูกค้าในเวลาที่นานมากขึ้นนะคะ แต่ว่าข้อดีของดาวเสาร์ในเรือนพระราหู เรือนของคู่มิตรใหญ่นั้น แปลว่าอย่างไรก็ตามค่ะชาวเมษ คุณนั้นมักจะมีคนให้โอกาสทางการงานอยู่เสมอ และคู่ดาวพุธศุกร์ในราศีธาตุน้ำนั้น จะยังเกื้อหนุนให้คุณนะคะ ถือว่าจะได้เปล่งประกาย จะมีเสน่ห์นะคะ จะดูน่ารักอยู่เสมอในสายตาผู้คนรอบข้าง ดังนั้นค่ะ ถ้าติดขัดมีปัญหาอย่างไรเนาะ การที่เราแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใช้คำพูดคำจาอย่างมีกาลเทศะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณนั้น จะสามารถผ่านพ้นปัญหา หรืออาจจะเป็นสิ่งที่นำพาโอกาสใหม่ๆ มาให้กับคุณก็ได้นะคะ ดวงการเงินสำหรับในตอนนี้ค่ะชาวเมษทั้งหลาย ดาววาสนานะคะ ดาวอังคารนะคะ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน ส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินเดิมก็ไปโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎ ดังนั้นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้เงินทองสภาพคล่องนะคะ มันจะดูดีขึ้นมาทีเดียวเลยล่ะค่ะ ถือว่านะคะ ระยะเวลานี้สังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูงใหม่ๆ จะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณ บางครั้งบางคราวชาวเมษมีโอกาสจะได้ไปพบปะพบเจอกับกัลยาณมิตร ที่จะชักนำให้คุณได้เจอกับช่องทางในการหาเงิน และแม่หมอก็มองว่าตัวของคุณนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ สำหรับการที่จะเอาเงินที่มีไปลงทุนนะคะ หรือการที่คุณจะไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา หรือใครนะคะ ที่คุณอาจจะเป็นสายคอนเทนต์นะคะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหลาย อย่าได้พึ่งท้อใจถอดใจนะคะอ่าเพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นั้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่นำพาโชคลาภเงินทอง ผลประโยชน์มาให้กับคุณอย่างมากมายนะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคเนาะชาวเมษ นั่นก็แปลว่าใครที่ยังโสดยังไม่มีใคร ช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนใหม่ๆ เข้ามาตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดาย หรือบางทีนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูง จะเป็นเหมือนสื่อเป็นตัวกลางนะคะ ชักนำให้คุณได้พบกับความรักครั้งใหม่ และตัวของชาวเมษนะคะ ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะได้ไปเจอกับคนที่มีฐานะมั่นคงเข้ามาใครที่มีคู่อยู่แล้ว จะเป็นจังหวะเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ ยังไงช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในบางครอบครัวเป็นไปได้ค่ะว่าญาติพี่น้องอาจจะเข้ามาบงการนะคะ มาวุ่นวาย จนคุณจะต้องทะเลาะกับแฟนกับคู่ จะต้องเกิดความเข้าใจผิดกันนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเข้ามาเป็นสาเหตุต้นเหตุก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ สำหรับสุขภาพร่างกายโดยรวมนั้นถือว่าแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าท่านใดเนาะที่คุณอาจจะอายุเยอะนะคะ เป็นผู้สูงอายุ อ่า ยังไงช่วงนี้ระวังจะไปลื่นจะไปล้มในบ้านนะคะ ส่วนคนที่อายุน้อยจะต้องระวังความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่น หรือการที่เราจะเผลอพูดอะไรตรงๆแรงๆออกไป แล้วมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง จะมีปากเสียงกันกับเพื่อนกับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามแม่หมอนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่ใจดีนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเราเนาะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายนะคะ แม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ